สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมอะไรหรอกนะครับ ผมมาพูดเรื่องการจากไปของ Rushia เพราะว่า Rushia ก็ถือเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ผมได้รู้จักกับ VTuber เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังทีหลังละกันนะครับ ไว้หลังจากจบอันนี้ไป อันนี้ก็เป็น stream ของเปโกระที่ทำออกมาเป็น stream พิเศษ เกี่ยวกับพวก Gen 3 ของ Hololive Japan ก็คือกลุ่มของ Rushia จัง เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะมาแปล stream นี้ให้ฟังละกันนะครับ
あああ、
เช็ค
こんばんは、宇佐田ペコラです。
สวัสดีเปโกล่านะ อันนี้ผมคงไม่ต้องแปลเนาะ
白根フレアです。
ว่าเป็นชื่อ
白金ノエルです。
โนเอลค่ะ
宝生マリンです。
มารินค่ะ
今日は株式会社カバーから出た発表について、3 期生の私たちの気持ちだったりをちょっと話させていただけたらなと思い枠を取りました。
คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงความรู้สึกรุ่นที่ 3 ต่อคำประกาศของบริษัท จะพูดความรู้สึกของแต่ละคนออกมา
詳しくは発表されたものを見ていただけると助かります。
ถ้าอยากจะรู้ ข้อมูลลึกกว่านี้ก็ไปดูประกาศได้
今回の件についての専用の枠を立てて話すのは、
ถึงแม้ว่าจะถูกปฏิเสธที่จะได้คุยกันพร้อมกันทุกคน
全体では止められていたのですが、運営さんと3期生で相談をして、
แต่ว่าเราก็ได้ปรึกษากัน
今回3 期生で枠を立てて配信することにしました。
กับรุ่นที่ 3 และ ทางผู้จัดการตัดสินใจที่จะไลฟ์กัน
で、今からちょっと一人ずつ気持ちだったりとかみんなにちょっと伝えたいことを、
และตอนนี้ก็เป็นการบอกความรู้สึกหรือเรื่องที่อยากพูดกับทุกคนไปทีละคน
言わせていただけたらなと思います。じゃあまずはフレアからお願いしてもいいですか？
ก่อนอื่นก็ให้แฟร์พูด
はい、すでに私の方からはもうお伝えもさせていただいているので、
ก็ ฉันก็เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว
ちょっと多くお話しすることができないんですけど、
ไม่สามารถพูดได้มากหรอกนะ
ずっと共に歩んできた仲間が欠けてしまうのは、
แต่ว่าการที่ต้องจากเพื่อนร่วมทางน่ะมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
とっても寂しくて、ただ思い出を語ってしまうとどうしても悲しい気持ちが高ぶってしまうので、
ถ้าให้พูดความทรงจำที่มีต่อกันแล้วก็ คงเศร้ามากแน่ๆ เพราะงั้น
ちょっと抑えさせてください。
ขอไม่พูดดีกว่า
で、起きてしまったことは事実なので、それを重く受け止めて、
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงที่พวกเราต้องยอมรับ
私たちも今後気をつけて活動していこうと思います。
ต่อจากนี้พวกเราก็จะระวังในการทำงาน
で、うまくちょっと言葉にできなくて、皆さんに気持ちが伝えられず、本当に申し訳ないんですけど、応援してくれているみんなが楽しい気持ちになれるように、
ขอโทษที่ ทำออกมาเป็นคำพูดที่ไม่ดีพอ ต่อไปนี้ถึงจะเหลือกันแค่ 4คนเราก็จะ
4 人になってもこれからも頑張っていくので、
พยายามต่อไปเพื่อให้คนที่สนับสนุนเรา
私たちを支えてくれたら嬉しいです。
มีความสุข จะดีใจมากเลยนะถ้าทุกคนยังคอย support อยู่
ファンのみんなを不安な気持ちにさせてすみません。
และขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง
そして、いつも本当に応援してくれてありがとうございます。
ขอบคุณ ที่คอยเชียร์กันมาเสมอ
私からは以上です。
คอย support เสมอ และนั่นคือทั้งหมดที่ฉันอยากจะพูด
はい。じゃあ次はノエルお願いします。
はい。
ค่ะ
今回は
ต้องขอ
同期であるルシアの件で
โทษผู้ชมทุกคนที่ทำให้ตกใจเรื่อง Rushia
リスナーさんを驚かせてしまってごめんなさい。
อาจจะทำให้สับสนอยู่บ้าง
団長はホロライブが大好きで、
ฉันรักโฮโลไลฟ์ทุกคน
その中でも同期である3期生のみんなは特別で、本当にかけがえのない存在なので、
และรุ่นที่3 ด้วยไม่มีใครมาแทนได้เลย
今回このような形で3期生の一人が欠けてしまうのは本当に悲しいし、寂しいし、
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและเจ็บปวด เสียใจมาก
とても残念です。そして、その気持ちは他のホロメンやホロリスナーさん、
ทุกคนเองก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน
特にルシアのことや3 期生を箱推ししてくれたリスナーさんも
โดยเฉพาะแฟนๆของ Rushia จัง
同じ気持ちだと思います。しかし、起こってしまったことは
แต่ว่าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้
覆りません。
นาฬิกาไม่เดินทางกลับ
私たちができるのは今まで以上に
พวกเราทำได้แค่ระวังตัวให้มากกว่าเดิม
身を引き締めて、今応援してくださるリスナーさんを大切に
มุ่งมั่นต่อไปทำสิ่งที่ทุกคน
前を向いて活動していくことだと思います。なので、
ขอบคุณที่ซัพพอร์ต
これからも応援してくださるととても嬉しいです。
ก็คือจะพยายามต่อไป
私からは以上です。
ทำให้ดีต่อไป และนั่นคือทั้งหมดสำหรับฉัน
はい。じゃあマリンお願いします。
งั้นมารีน
はい。
โอเค
Rushia とは本当に、
สำหรับ Rushia แล้ว
うん。
うん。ゆっくりで大丈夫だからね。
ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ ให้เวลาเธอหน่อย
Rushia とは本当に思い出がたくさんあるし、
ฉันมีความทรงจำมากมายเลย
私たちもこれまでできる限りの協力や声かけはしてきたつもりです。Rushia が3期から欠けてしまうのはとても寂しいですが、
พวกเราทำทุกอย่างเพื่อช่วยเธอแต่ การที่ Rushia ออกไป มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
私たちにどうにかできる問題の範囲を
ปัญหามันเกินกว่าที่พวกเราจะรับมือไหว
超えていました。ファンの皆さんを不安にさせてしまって申し訳ありません。
เราขอโทษแฟนๆทุกคน ที่ทำให้เป็นห่วง
それでもこれからもファンの皆さんに
ก็อย่างที่พูด พวกเราจะยังคงทำงานต่อไป
元気を与える配信を私たちはしていきたいので、
จะทำไลฟ์ให้ทุกคนสนุกต่อไป
4 人になってしまっても全力で頑張りたいと思ってます。
จะพยายามให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะเหลือแค่4คน
以上です。
และนั่นคือทั้งหมด
はい。
อ๋อ เหมือนว่าจะพยายามช่วยเรื่อง Rushia จังแล้วอ่ะ
じゃあ最後にペコラからいきます。
งั้นฉันจะขอพูดเป็นคนสุดท้ายนะ
今日突然ね、こういう発表になって、
อยู่ดีๆก็มีประกาศออกมาต้องขอโทษที่ทำให้ตกใจกันด้วยนะ
みんなにはちょっとびっくりさせちゃって本当にすみません。ルーちゃんとは2 年と7 ヶ月の間一緒に活動してきて、本当にたくさんの楽しい思い出が
ฉันทำงานกับ Rushia มา 2ปี7 เดือนร่วมงานกัน เรารุ่นที่ 3เนี่ยมีความทรงจำดีๆมากมายเลยล่ะ
3期生みんなでありました。今回はちょっと、
แต่ว่า
契約解除という形になってしまって、
เรื่องนี้ มันดันจบลงด้วยการเลิกจ้าง
今のペコラの正直な気持ちは、
พูดตรงๆคือตอนนี้ทั้งรู้สึกเศร้ามากเลยล่ะ
とても悲しいし寂しいです。今までね、5人が当たり前だったのに、
พวกเราเจน 3เคยมีกัน5คน
ちょっと追いつかない、心が追いつかないところも
ยังทำใจไม่ได้อยู่
正直あって、でもそれはペコラたちだけじゃなくて、
แต่ก็คงไม่ได้รู้สึกอย่างนี้คนเดียว
みんなもそうだと思います。
ทุกคนเองก็คงรู้สึกแบบเดียวกัน
5人を本当に好きでいてくれたみんなや、
คิดว่าการที่
ペコラたちが、本当の意味で気持ちを持ち直すには、
ทั้งพวกเรา5 คนและพวกคุณทำใจได้นั้น
時間が少しかかるかもしれませんが、
อาจจะต้องใช้เวลา ไม่น้อย
ピコラたちはここでこれからも
แต่พวกเราก็ยังคงจะอยู่ตรงนี้
全力で活動を続けていくので、
จะยังคง พยายาม
応援のほどよろしくお願いします。
ขอบคุณที่ support พวกเรานะ
最後には
สุดท้ายนี้
なりますが、さっきも言いましたが、私たちも今まで以上に気を引き締めて、
ก็อย่างที่ได้พูดไปพวกเราจะระวังตัวให้มากขึ้น
これからもみんなを元気にするように
แล้วก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
活動を頑張っていくので、みんなも応援をよろしくお願いします。
หวังว่าพวกคุณจะยังอยู่กับเรานะ
はい。では、ちょっと短いですが、
นั่นคือทั้งหมดที่พวกเราจะพูด
皆さんお時間いただきありがとうございました。
ขอบคุณที่สละเวลามารับชม
ありがとうございました。
อาริกาโต
ありがとうございました。
ありがとうございました。
โอเค จะบอกว่าจบด้วยการเลิกจ้างมันก็ดูยังไงยังไงอยู่นะ แต่ถ้าจะบอกว่าไล่ออกมันก็ดูไม่ดีไปด้วยสิ งั้นผมจะใช้คำว่าเลิกจ้างแล้วกันนะ ยกเลิกสัญญาดีกว่า ใช้คำว่ายกเลิกสัญญาเนาะ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนแรกอะผมแทบไม่รู้จักกับ Hololive เลย จนกระทั่งผมไปเจอมีมของ Rushia จังอยู่ใน Facebook ซึ่งก็เป็นมีมที่ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ไปเจอหลายๆมีมตามกันมา ผมก็รู้สึกสนใจขึ้นมาว่า เอ้ย คนคนนี้คือใคร ทำไมมีมีมเยอะจังเลย แล้วผมก็ไปเจอใน YouTube หลังจากนั้นผมก็ได้ไปรู้จักกับ Hololive Member อื่นๆที่เป็น EN English อ่ะ ผมไปรู้จักกับกากุระ แล้วก็แก๊งของเธอก็ไล่กันไปเรื่อยๆ ก็คือผมเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับนะ จริงๆนอนยาก มันเหงาๆว่าคนมันโสด ทีนี้ผมก็ต้องหาอะไรดูก่อนนอนทุกคืน ผมก็ไปดู Hololive แบบว่าบางวันก็สลับไปเป็น Hololive Japan บางวันก็ Hololive English ภาษาอังกฤษ สลับกันไป ก็นะ มันก็ค่อนข้างที่จะเหงา แล้วมันก็มีดราม่า Rushia เกิดขึ้น อยู่ดีๆ Rushia ก็ไม่ลงคลิปไปเลย 2 สัปดาห์หลังจากที่มีดราม่า เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อนนะ เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไปก่อน โอเค Rushia ก็ไม่ลงคลิปไป 2 สัปดาห์แล้ว ปกติผมเป็นคนที่ดูตลอดไง เพราะว่าวิถีคนเหงาก็ต้องหาไวฟุมายึดเหนี่ยวจิตใจ ตอนแรกจะเห็นว่าลงถี่มากนะ 3 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ ประมาณสัปดาห์ละ2คลิปได้เลย 2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ เฮ้ย 3 คลิปหรือเยอะ อาจจะเยอะกว่า แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ Rushia 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ค่อนข้างที่จะเสียใจนะ เอาจริงๆอ่ะ แต่ก็มีคนไปคอมเมนต์มากมายเลยแหละ ผมเองก็คอมเมนต์เหมือนกัน การมีพบมันก็ต้องมีจากแหละ ดังนั้นผมก็จะพยายามที่จะไม่เสียใจกับเรื่องนี้ แต่จริงๆมันก็ <laughs> ทำใจได้ยากอยู่หรอกเนาะ ถ้าดูมาตลอดก็จะรู้ ทุกคนเองก็มีวันที่ต้องไป ผมเองก็มีวันที่ต้องไปสักวันอยู่ดี ไม่รู้ว่าจะจากไปแบบไหนเหมือนกัน <laughs> แล้วที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คงมาไล่ดูคลิปเก่าๆ ของ Rushia เพราะว่าเดี๋ยวก็โดนลบช่องออกไปในเร็วนี้ แต่เห็นว่ามีการสร้างช่องใหม่ขึ้นมา ผมก็ไม่ confirm นะว่าเป็นของจริงไหม ว่าเป็น Rushia จริงๆไหม เพราะงั้นอย่าเพิ่งปักใจเชื่อแล้วกัน ผมก็ จะพยายามทำใจต่อไป ก็ขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาดูคลิปนี้ มาฟังความในใจของผม ก็สามารถบอกความในใจของทุกคนได้เหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนๆ Rushia น่าจะเข้าใจกันดี ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ขอให้เวลานับจากนี้ไปมีแต่เรื่องดีๆนะ